ก็มีเส้นอยู่นะนิดนึง ขอเบอร์หนึ่งสักนิดนึง
Benz GLE สามร้อย คันนี้มาใช้บริการที่ Asia car spa สาขาเชียงใหม่ ต่อให้ผมไม่ได้ดูแลท่านถึงที่นั่นนะครับ แต่ผมบอกหลายคลิปแล้วว่าผมมีเพื่อนนะครับ ที่ไว้วางใจก็คือคุณปอยกับคุณนุ่น ตามดูแลท่านแบบ วี ไอ พี ทุกท่าน นานๆทีผมก็จะไปช่วย คิว ซี ที่สาขาเชียงใหม่ด้วย Benz GLE คันนี้อยากให้ท่านตัดไปดูหลังบ้าน ผมก็แอบส่องเพื่อนๆ เวลาเขาทำงาน ผมรู้สึกประทับใจเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะส่งความประทับใจต่อให้กับทุกท่านได้เห็นว่า เราตั้งใจจริงๆครับ ที่จะรังสรรค์ทุกกระเบียดนิ้ว ค่อยๆเก็บงานไปทีละเล็กละน้อยคันหนึ่งผมขอเวลาอย่างต่ำ แปด ชั่วโมงเต็ม เป็นแบบนี้ทุกคันไม่ว่าจะรถป้ายแดง ไม่ว่าจะรถป้ายขาวป้ายเหลืองจากต่างประเทศ ผมขอแบบนี้ทุกคัน ถ้ารถที่ผิวโหดๆใช้งานมาหลายปีหน่อย ผมก็ขอสักหนึ่งวันครึ่ง นี่คือ process ของการทำงานกราฟีนเราทุกคัน ลูกค้าก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่มานั่งคอยชม process การทำงานทั้งวันนะครับ ผมเห็นในกล้องติดตามดูท่านตลอดคอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟชา เสิร์ฟขนมอร่อยๆให้ท่านทั้งวัน
เร็วๆละไปละ เมื่อเช้าไม่ใช่ยางไม้เหรอตรงเนี้ยมันหายไปแล้ว นี่ด้วย เป็นคราบน้ำนะ อ้าวมาจากฝั่งนี้ค่อนข้างดี ก็มีเส้นอยู่นะนิดนึง ขอเบอร์หนึ่งสักนิดนึง โอเคตรงนี้เปื้อน นี่เปื้อน เนี่ยตรงนี้เปื้อนหน่อยนะ ลูกฝุ่นนี่นิดนึง แล้วก็มันจะมีขอบนี่เห็นไหม ตรงนั้นเห็นไหม นี่อย่างนี้ด้วย มันมีขอบตรงนี้ด้วยนะที่มัน ที่มันอยู่ อ๋อออกเลย ที่มันเป็นขอบติดตรงนี้ เสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยล็อกสีรถไว้ตั้งแต่เราเพิ่งเอาของรถใหม่ใช่ ใช่เลย แล้วก็ส่วนอันนี้อันนี้เป็นเม็ดสีที่ไม่มีมันเป็นสีขาว สีขาว ก็จะไม่มีรอยปวด ถ้าสะดวกก็อ่าจองไปได้เลยค่ะ
จองจองแล้วค่ะมีการจ่ายเงินจองแล้ว
จองแล้วอ๋อ
จ่ายเงินจอง
รอเลือกวันใช่ไหมคะ
เลือกวันที่สิบหก
ได้ค่ะ
แล้วถ้าใครสนใจอยากได้รถเงางามแบบ จี แอล อี คันนี้นะครับ ทักผมได้ inbox ด่วนเลยทั้งสาขาเชียงรายเชียงใหม่ สองสาขาใช้ inbox เดียวกัน จองคิวมัดจำ สามพัน บาทเก็บสิทธิ์ไว้ได้ หก เดือน หน้าฝนแบบนี้ท่านต้องเคลือบนะครับ ฝนบ้านเรามันโหด เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน ตกไปแล้วมันเป็นคราบดูดซึมไปที่ตัวรถ ไตรมาสครบ สาม เดือนท่านฝนตกเสียรถตลอดเดี๋ยวก็แดดออกสีท่านจะหมองไปเลยครับ ผมอยากปกป้องกราฟีนให้ท่านในช่วงฤดูฝน แล้วก็เอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจ ส่วนใครที่อยากจะ protect กระจกหน้ารถยนต์ด้วยฟิล์มนิรภัย โดนข้าวหลามอัดลมอัดแบบรัวๆที่ผมทดลองให้ท่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย ฝั่งหนึ่งแตกเละ อีกฝั่งหนึ่งสภาพดีปกติด้วยฟิล์มนิรภัยตัวนี้เป็นฟิล์มนำเข้าจากต่างประเทศ ผมหามาให้ท่านเพื่อ protection รถท่าน จะเคลือบกราฟีนไปด้วยก็ได้ หรือเคลือบฟิล์มหน้ารถไปด้วยในวันเดียวกันได้ ทำในวันเดียวจบ เจอกันได้ทั้งสองสาขาด่วนนะครับ